สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาเจอกับครูนุ้ยเช่นเคยค่ะในรายวิชา DML วันนี้ครูนุ้ยจะสอนเรื่องการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้มีดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 แก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วน ข้อที่ 2 เขียนโปรแกรมเบื้องต้นเพื่อให้ตัวละครเคลื่อนที่ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เนื้อหา เรามาทำกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ เด็กๆ คะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้เด็กๆช่วยพานีโม่ไปหาพ่อ และหลีกเลี่ยงฉลามค่ะ โดยใช้บัตรคำสั่งที่ครูนุ้ยกำหนดให้นะคะ จะมีด้วยกัน 4 บัตรคำสั่งก็คือ เดินหน้า เดินลง เดินซ้าย และเดินขวาค่ะ ระหว่างทำกิจกรรมนักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดเล่นไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อทำกิจกรรมนะคะ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เด็กๆเขียนโปรแกรมบัตรคำสั่งเพื่อพานีโม่ไปหาพ่อเสร็จกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างเฉลยของครูนุ้ยพร้อมๆกันค่ะ บัตรคำสั่งที่ 1 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 2 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 3 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 4 เดินไปทางไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ บัตรคำสั่งที่ 4 เดินขวาค่ะ บัตรคำสั่งที่ 5 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 6 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 7 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 8 ล่ะคะเด็กๆ เดินไปทางไหนคะ เก่งมากค่ะ บัตรคำสั่งที่ 8 เดินขวานะคะ และบัตรคำสั่งที่ 9 เดินขวา เราพานีโม่ไปหาพ่ออย่างปลอดภัยและหลีกเลี่ยงฉลามได้สำเร็จนะคะ เด็กๆ เริ่มเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกิจกรรมสนุกๆที่ครูนุ้ยนำมาฝากกันในวันนี้ต่อดีกว่าค่ะ บัตรคำสั่งเป็นสื่อที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมโดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งบัตรคำสั่งแต่ละใบแทนขั้นตอนการทำงาน1ขั้นตอน เราไปดูกันค่ะว่าบัตรคำสั่งทั้ง4ใบนี้ แทนทิศทางในการเคลื่อนที่อย่างไร เรามาดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่แต่ละใบกันค่ะ บัตรคำสั่งเดินขวา ใช้สำหรับสั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ บัตรคำสั่งเดินซ้าย สั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปทางซ้าย บัตรคำสั่งเดินหน้า สั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ และบัตรคำสั่งเดินลง สำหรับสั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่เดินลงนะคะ เราจะสร้างบัตรคำสั่งที่ทำงานอย่างอื่นก็ได้นะคะเด็กๆ ยกตัวอย่างบัตรคำสั่งที่ใช้ในการซื้อของ เช่น บัตรคำสั่งซื้อไอศกรีมช็อกโกแลต บัตรคำสั่งซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่ บัตรคำสั่งซื้อเค้ก เป็นต้นค่ะ หรือเราอาจจะเขียนบัตรคำสั่งเปิด ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้นะคะ เช่น บัตรคำสั่งเปิดไฟ บัตรคำสั่งปิดไฟ เป็นต้นค่ะ เมื่อเรานำบัตรคำสั่งหลายใบมาเรียงต่อกันจะได้เป็นชุดคำสั่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโปรแกรมค่ะ ดังตัวอย่างชุดคำสั่งนี้นะคะ พาอิ่มไปเปิดไฟค่ะ บัตรคำสั่งที่ 1 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 2 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 3 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 4 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 5 เดินขวา และบัตรคำสั่งที่ 6 เปิดไฟค่ะ นี่เป็นแผนที่ที่จะเดินทางไปซื้อไอศกรีมของโป้งกับก้อยค่ะ มาช่วยกันเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งที่กำหนดให้กันค่ะ นักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดเล่นไว้ชั่วคราวเพื่อทำกิจกรรมนะคะ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เรามาตรวจสอบตัวอย่างคำตอบพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ บัตรคำสั่งที่ 1 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 2 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 3 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 4 เดินขวา จะต้องมีบัตรคำสั่งอะไรต่อคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ บัตรคำสั่งที่ 5 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 6 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 7 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 8 เดินซ้าย บัตรคำสั่งที่ 9 เดินซ้าย บัตรคำสั่งที่ 10 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 11 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 12 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 13 ซื้อไอศกรีมช็อกโกแลต บัตรคำสั่งที่ 14 ซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่ เด็กๆได้จำนวนของบัตรคำสั่งเท่าครูนุ้ยไหมคะ มาดูกันค่ะว่าโปรแกรมของครูนุ้ยใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด 14 ใบค่ะ ดังนั้นจึงมี 14 คำสั่งนะคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ บางคนอาจจะได้บัตรคำสั่งไม่เท่ากับครูนุ้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเส้นทางเดินไปซื้อไอศกรีมมีมากกว่า 1 เส้นทาง และนักเรียนก็สามารถช่วยให้โป้งกับก้อยไปซื้อไอศกรีมได้สำเร็จใช่ไหมคะ เรามาตรวจสอบแนวทางคำตอบอีกสักหนึ่งแนวทางกันนะคะ บัตรคำสั่งที่ 1 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 2 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 3 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 4 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 5 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 6 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 7 เดินซ้าย บัตรคำสั่งที่ 8 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 9 เดินขวา บัตรคำสั่งที่ 10 เดินหน้า บัตรคำสั่งที่ 11 ซื้อไอศกรีมช็อกโกแลต บัตรคำสั่งที่ 12 ซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่ เส้นทางนี้นักเรียนจะใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด 12 ใบนะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมในสถานการณ์อื่นๆกันบ้างค่ะ จากสถานการณ์ต่อไปนี้ เราลองมาเขียนโปรแกรมให้อิมตักน้ำกันดีกว่าค่ะ โดยทางเลือกมีอยู่2ทางเลือก ทางเลือกที่ 1 อิมจะต้องเดินขวา เดินขวา เดินขวา ตักน้ำ เดินลง เดินลง เดินซ้าย และเทน้ำค่ะ ในทางเลือกที่ 2 อิมจะต้องเดินหน้า ตักน้ำ เดินขวา เดินลง เดินลง และเทน้ำค่ะ ซึ่งทั้งสองทางเลือก ทางเลือกที่ 1 มี 8 ขั้นตอนค่ะ ทางเลือกที่ 2 มีอยู่ 6 ขั้นตอนนะคะ ทั้งสองทางเลือกอิมสามารถทำภารกิจได้สำเร็จเหมือนกัน แต่ว่าอาจใช้จำนวนขั้นตอนที่แตกต่างกันไปนะคะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า การเขียนโปรแกรมเพื่อทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง เราอาจเขียนโปรแกรมได้แตกต่างกัน แต่ผลลัพธ์ยังคงเป็นเป้าหมายที่เรายังต้องการเหมือนเดิมค่ะ มาถึงช่วงกิจกรรมชวนคิดนะคะ นักเรียนลองเขียนโปรแกรมอีกสักหนึ่งโปรแกรมนะคะ สถานการณ์นี้จะแตกต่างจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่ามีเป้าหมายมากกว่า1เป้าหมาย ดังนี้ค่ะ โป้งต้องการไปซื้อตุ๊กตา1ตัวและดอกไม้1ช่อ ซึ่งร้านตุ๊กตามีอยู่ด้วยกัน3ร้านค่ะเด็กๆ ส่วนร้านดอกไม้มี1ร้านนะคะ นักเรียนคิดว่าเราควรจะไปร้านใดก่อน เรามาลองวางแผนเพื่อเขียนโปรแกรมกันค่ะ ระหว่างทำกิจกรรมนักเรียนสามารถกดปุ่มหยุดเล่นไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อทำกิจกรรมนะคะ พร้อมแล้วไปวางแผนกันเลยค่ะ นักเรียนวางแผนเสร็จเรียบร้อยกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะว่าเรามีทางเลือกในการเดินทางและเขียนโปรแกรมได้อย่างไรบ้าง ทางเลือกที่ 1 เลือกซื้อตุ๊กตาที่ร้านป้าเก๋ เดินซ้าย เดินซ้าย เดินหน้า เดินหน้า ถึงร้านป้าเก๋แล้วก็เดินขวาค่ะ เดินขวา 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 ถึงร้านดอกไม้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 8 ขั้นตอน ทางเลือกที่ 2 เลือกซื้อตุ๊กตาที่ร้านป้าอ้อม เดินซ้าย เดินซ้าย เดินลง ถึงร้านป้าอ้อม แล้วก็เดินขวา เดินขวา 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 เดินหน้า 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 ถึงร้านดอกไม้แล้วนะคะ มีทั้งหมด 10 ขั้นตอนค่ะ ทางเลือกที่ 3 เลือกซื้อตุ๊กตาที่ร้านป้าจิ๊บ เดินขวา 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 เดินหน้า เดินหน้า ถึงร้านป้าจิ๊บแล้วก็เดินซ้าย เดินซ้าย ถึงร้านดอกไม้แล้วค่ะ มีทั้งหมด 8 ขั้นตอนนะคะ เราควรเลือกเส้นทางใดดีคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เด็กๆ คะ เราควรเลือกทางเลือกที่ 1 หรือทางเลือกที่ 3 ก็ได้นะคะ เพราะว่าทางเลือกที่ 1 และทางเลือกที่ 3 มีขั้นตอนการทำงาน 8 ขั้นตอนค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สั้นที่สุดในการเดินทางไปซื้อตุ๊กตาและดอกไม้นะคะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการวางแผนเส้นทางก่อนทำให้เราเขียนโปรแกรมให้โป้งเดินทางไปยังระยะทางที่สั้นที่สุดได้อีกด้วยนะคะ เรามาสรุปความรู้สิ่งที่ได้เรียนไปในวันนี้พร้อมๆกันค่ะ โปรแกรมคือชุดคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน การเขียนโปรแกรมต้องสั่งเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนครบถ้วน โปรแกรมที่เราสร้างขึ้น อาจมีขั้นตอนที่แตกต่างกันแต่สามารถทำงานให้บรรลุภารกิจได้เหมือนกันนะคะ การวางแผนก่อนจะช่วยให้เราสามารถเขียนโปรแกรมให้ตัวละครเดินทางในระยะทางที่สั้นที่สุดและน้อยที่สุดได้อีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูนุ้ยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ